เดี๋ยวเราดูศาสตร์ reversal bar ที่เราเรียนกันนะครับ ก็ตรงนี้ที่เราเห็นนะเราเห็นแค่ reversal bar นะครับ กับเนี่ย supply zone ทันไหม ตรงนี้คือ reversal bar ใช่ไหมครับ แรงขายชนะแรงซื้อ ขึ้นไปปุ๊บตรงนี้มี reversal bar ถูกไหมแดงกินเขียวนะครับ บวกกับ supply zone ที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ ก็กดราคาลงมานะครับ บวกกับ supply zone ตรงนี้เห็นไหมครับ จุดนี้กดราคาลงมาเพิ่มอีกนะครับ เห็นไหมสุดท้ายราคา 1 นาทีก็ทะลุมี new low เรียบร้อยนะครับ มี new low เรียบร้อยนะครับ demand นี้ทะลุแล้วนะครับ ใครพอใจก็ปิดนะครับ ใครไม่พอใจก็ถือไปถึง 16 นะ ตรงนี้ถ้าเกิดมันเด้งกลับขึ้นมาครับ ก็แนะนำให้เท่าทุนก่อนนะครับ ปิดเท่าทุนเพราะว่าอะไร ถ้ามันดันมาจาก 1 นาทีเนี้ย supply นี้มันไม่แข็งแรงแล้ว ถ้ามันดันมาถึงนะครับ ถ้ามันดันมาชนกันทุนได้มันจะขึ้นสูง แต่ถ้ามันไม่ชนกันทุนมันจะลงมา 2316 ได้เลย ถ้ามันมาชนกันทุนที่ 20 คือปล่อยมันชนเลยนะครับ เพราะมันจะขึ้นไปที่ 23 แต่ถ้ามันไม่ชนกันทุนนะครับ มันจะลงมา 16 ให้เรา TP แบบให้มันคุ้มอ่ะเนาะ โอเคไหมเนี่ยลงมาละ